ใคร ให้ใคร ให้ใครบอกหน่อย
ให้ใครนะ
ไว้ให้ใครนะ
มันตื่น
อันนี้ไว้ให้ใครนะ
ฝนตก
ไม่สนใจเลย
อร่อยอร่อยเริ่มอร่อยแล้ว
เล็ก
ใครน่ะใครเรียก
อร่อยลูกสุดท้าย
ใครอ่ะ
ใคร
มา
ไม่คุย
แบตยังไม่เต็มชาร์จไปได้แค่ครึ่งก้อน
เหมือนกับว่า
เสียงใครเสียงรถใคร
ก็ลุกขึ้นมาเหมือนยังไม่อยาก
รถใครเมื่อกี้
ยังไม่อยากตื่นถ้าหลับก็เหมือนถ้ากลางคืนก็หลับได้อีกอ่ะ
เมื่อคืน
รถ
ยาวเลย
ตาเป้าได้ยินไหมเสียงรถตาเป้า
เหมือนกลางคืนหลับได้อีกไง
กลางคืนเขานอนตื่นรอบเดียวเลยอ่ะเมื่อเช้าตี 5 กว่า
ของอันใหม่มีอะไรอีกป่ะ ของใหม่มีอะไร มีไฟไหมวะ
ไปแล้วนิดมัน มาแล้วมาแล้ว
อะไรนะอะไร
อะไรนี่
หมอมิกหมอใครหมอ
ตาบอกมิกมูลูก
โมป่ะ
หมออ่ะ
โมไหม มีโมไหม
เจอครีมกระลำปะลำปะลำ ทำหน้าปะลำปะลำ
ตอนกินโค้ก